กินเฮา เพิ่นเบิ่งระบ่เพิ่นเบิ่งระบ่ว้าว
เอาได้ไหม สวดเลยสาวปุ้ยแบบนี้
เดือดจัดขนาดเลยเนาะ
สวดเลยโอ้ยโอ้ย
แตกอยู่บ่แตกกันอยู่เนาะ
เบิ่งเอาพุ่น
โอ้โห
ว้า วพุ่นน่ะ เดี๋ยว
สาวลุงอดทนไว้อดทนไว้ โอ้น้อยเดียวหมดแม่มัน
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องจ๋า
โอ้ย
สำนี่ก็พอแล้วแกงใส่ผักหวานนี่เนาะสาวปุ้ยเนาะ
ลงแล้ว
นี่ลงเลย
ฝนตกให้หัวแล้ว
พุ่นน่ะก็งามคือเก่าเนาะสาวปุ้ยเนาะพุ่น
สาว น้องเชี่ยวกวัก
ได้แล้วพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย งามคือเก่าเนาะสาวปุ้ยเนาะ
แม่นโอ้ย
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลแหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
ดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุมสุคนจ้าที่ FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้า พากันมาเอาอันมดแดงเด้อจ้าพี่น้อง พากันมาเล่นของสูงอีกแล้วเนาะสาวปุ้ยเนาะ
จ้ะหาแต่แนวเจ็บปวด
หน่อยเดียว ลังนึกเมื่อกี้เนี่ย โอ้ย
โอ้ยสวัสดีค่ะสู้ไข่มดแดงไหมจ้ะพี่น้อง
ต้องใส่แป้งเด้อจ้าพี่น้องถ้าบ่ใส่แป้งบ่ได้กินเลยเนาะสาวปุ้ยเนาะ
ต้องใส่ค่ะ บอค่ะมาหากระไผ่กระมาเด้อถ้าปุ้ยบ่มาบ่มีแป้งแต่ปุ้ยบ่สู้จ้า
แม่นแม่น
มาสาวลุง
สองหางเด้อจ้าพี่น้องเอาเลย
ขอสิอยู่ทางนี้ได้สาวลุงเอ้ยมันสิเห็นอยู่บ่หุ่งเจ้าน่ะ สั่นให้ละเพิ่นเบิ่งก็บ่
อือ สาวปุ้ยบุกขวมันก่อนเมื่อกี้นี่
เอาถือลูก หื
อะไรบุกขวมันก่อนเมื่อกี้ อะไรบ่เห็นเลยไปนะ
บ่เห็นบ่
บ่เห็นไปนะ
น้องไม่ต้องสาวลุงมึงลูกสาวลุงมึงลูก เออก็มีอยู่
อะไรมีอยู่เด้อล่ะ อะไร
มี
มีอยู่ในปะ
ขวดเลย มันเอาง่ายเนาะเบนนี่
เอาง่ายเดี๋ยวตอนจ้า
มีสำใดก็ได้มีมดได้หล่นใส่มดเลย ก้านนี่ก็พอแล้วมั้งนี่เห็นบ่นี่ไข่มันนี่นะ ที่นี่นะ
หลายขนาดเดียวเนาะ
นี่นะก้านมันออกมานี่นะ
เอาแล้วจัดการนะ
ไว้ไปไหนเนาะ
มีหมดจะได้ก็ได้
เอาไปนี่เอาสาลุงเอา
เอาไปหันแหละ
แค่นี้แหละ เอาผสมไข่ไปเนาะอันนี้
มาเอาตัวพี่ไปเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวตัวพี่จังไหนมันทันมดได้นี่
ยังไม่หมดบ่
เดี๋ยว น้องเชี่ยวกับบ่
เอา
ได้มันหล่นนี่เดี๋ยวเห็นบ่นี่มัน
หล่นตั้งหลายเนาะ
ข้างอยู่ในใบมันนี่นะ
ข้างอยู่ในใบอะ
นั่นน่ะเห็นบ่นี่ ข้างอยู่ในใบมันนี่ค่ะ
เอา พอแล้วสะปุ้ยเอาตัวพี่ไป หางที่สองบัดทีนี้ หางที่สามเราสะปุ้ยเอา ใส่แล้วลูก
น้องถือ
โซไปโซมาโซอนาขาดจะเด้อ
บอกขาดดอก
สายสวิงนะ
น่ะ
ไปโอ้ยออกหลายขนาด
โอ้หางนั่นพี่
เอา
โอ้น่ะ
คุณอ่ะ
โอ้ย
หลายตัวนี่
เห็นบ่
คุณอ่ะ
อู้น้องเที่ยวจับดีๆลูกจับดีๆ
โอ้ ย บ่คือกระสอบนะจ๊ะปุ้ยเนาะ
มันคือกระสอบมันสะบัดได้บ่แห้ง ทีหลังเอากระสอบเอา กระสอบแล้วสะบัดแบบนั้นเลย
ได้หลายอยู่ด้วยนี่ เอา
โอ้
โอ้ยหลายอยู่ต้นปันว่าจะบ่หลาย
พอบัวไหล โอ้ยเจ้าลุง
มือ
มือ
ปาดได้ว่าบ่หลาย
ทีหลังกระสอบเด้อเฮ้ย
บ่คือกระสอบอีหลีเนาะ บ่คือกระสอบเนาะสะปุ้ยเนาะ
คือกระสอบคือกระสอบ
โอเค
เดี๋ยวให้มันหุ้มกันก่อน โอ้โหหวานอยู่ด้วยนี่
หลายอยู่ดิ พุ่นน่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตสะบัดก่อน
ป๊อ ดโอ้สะปุ้ยเหี้ย
น้อง
หกเดียวหกเดียวนะ
โอ้ยมันบ่เห็นหุ้งค่ะน้องนี้ก็ดูลูก โอ้น้อยเดียวหมดแม่มัน
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องจ๋า
โอ้ย
สำนี่ก็พอแล้วแกงใส่ผักหวานนี่เนาะสะปุ้ยเนาะ
แบ่งคนถือถุงน้ำบ่นี่
พุ่นน่ะป๊าดพุ่นน่ะ
คนถือถุงขาวจนปูน
บ่ลึกแล้วบ่ลึกแล้วหลายขนาดเลย ป๊อดกี่ห้างนะเขาเอา3 ห้างเนาะ
จ้าอย่าดราม่า
3 ห้าง4 ห้างโอ้ยตัวนึง
อย่าดราม่าแป้งเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าบ่ใส่ก็เอาบ่ได้เนาะสะปุ้ยเนาะ
ทำ มาหากินเขาทำมาหากิน โอ้ย
พุ่นน่ะมือไข่ งามคักเนาะสาวปุ้ยเนาะ พุ่นน่ะ
พัดออกหน่อยๆเอาเมเป้งมันไว้นำ
ทั้งพัดทั้งเป่าเนาะสาวปุ้ย
เป่ามันปิว <laughs> ลมสิเมื่อเลยเด้
ไม่ ลมคนบ่
เล่นเป่านี่นะมันสิเมื่อลม
บ่ ห่านฝนขึ้นลงบัดทีนี้
เนาะ ลงแล้ว
เทลงเลย
ฝนตกห้ามหัวแล้ว
กลางใจฝนบ่น้องเจ
กลางสายฝนแน
ใครจะไปหัวฝน่ที่ตกเนาะผู้เด้ได้หลายจะได้จ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ
เนาะ ในเป้งมา
โอ้ยข้างบนฮัก
มีบ่
เดี๋ยวเจ๊ เอา โอ้ยฝนกระตกพี่น้องจ๋า
พี่น้อง <laughs> ฝนกระตกวันนี้ สู้ๆเด้อเฮายังไงเฮามากระเทินเลยเด้
ว่าสิพากันกลับก็บ่ได้กลับแล้วน้องสาวปุ้ย
เนี่ยบ่หมดบ่กลับเด้
เดี๋ยวเด้อ ว้ายหล่นหมดเลย
ใส่เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งก่อน เอาเบิ่งหนู ก็สิเห็นอยู่แล้วมั้ง
หล่นหมดเลยพุ่นน่ะ
เอาซูมแล้ว จักสิเห็นเท่าใดแต่ว่า
เห็นเป็นไงบ่
บ่เห็นปานใดบ่เป็นหยังดอกเอาลงมาพี่น้องเพิ่นก็เห็นคือเก่าแหละ
โอ้ยหล่นหมดเลยเหี้ยหมดเลย
ท่ามกลางสายฝนเฮา เอาเท่าที่ได้เนาะมันสูง
โอ้โห เต็มเลย หล่นหมดเลย โอ้โห สาวปุ้ยเห็นบ่
เห็นเห็นเห็น เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ย
เป็นไง
ตกมาเลย เอาที่เอาได้เด้อจ้ะพี่น้อง
เอาเที่ยวได้จะเอา
ป๊า ดคุณนะ
โอ้ยหมดเองกะกัด
ฝนก็ตกใส่บัดทีนี้
มันตกใส่เฮา
โอ้ยว่าสิพากันเมื่อก็คือกระเทินเนาะสาวปุ้ยเนาะ
แม่นจะเอาให้หมดจังเมื่อสู้ๆเฮา
โอ้ยหลายห้างเด้อแต่ว่า
ไม่ได้ก็เปียกแล้ว
ที่เอาให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้หมดเด้อจ้ะเพราะว่าหยังเพราะฝนตกนี่แหละ มือใหม่คนมาเอาโอ้ยโดนโดนโดนนี่คุณ ยังบ่ได้หมดนี่
อุ้ย หล่นมันหล่น
อ๋ออย่ามาพี่ลูกอย่ามาพี่
โอ้
โอ้
มันสิติดใบอันนี้บ่ฮะ
ยบ่ได้คิดว่าฝนสิตกเด้อพี่น้องเอ้ย
จานฮะแดดชิดใจเฮามา
เออ
บัดเฮาเฮ็ดงานคือแดดเท่าละสะลุง
แม่น
ป้าดโตมันเปียกหมดเลยเด้อตาลุงเอ้ยบัดนี้เฮา
โพดเลยเด้อเนี่ย จะได้สิเอาได้บัดทีนี้
จะได้มันติดกับอันนี้บัดนี้
ดูนะ หลายขนาดเลยบัดนี้สาวปุ้ยเอ้ย
หลายเลย มันติดอันนี้เนี่ยโอ้คุณนะพวกนี้โอ้โห
โอ้เสียดายฝนตกบัดทีนี้ ฝนตกแล้วจ้ะพี่น้อง
เอาไปเอาสู้เอาอะไรไปเอาอยู่เฮือนแล้วเนาะ
เอาไปต่ออยู่บ้านพุ่นเลยจ้ะพี่น้อง
เออมันหันเดี๋ยวเอาตรงก่อน
เอาเข้าไปในสาวปุ้ย
จะสู้ให้เพิ่นเบิ่งก่อนสู้เพิ่นเบิ่งก่อน มีบอกมันก่อนเนาะโอ้
ว้า
มีนะสาวลุงสาวลุง
ว
ดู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 
สาวปุ้ยสาวปุ้ยเดี๋ยวเอากันเอากันเอากันพูดเลยพูดแล้วพูดแล้ว
เต็มโตเฮาเลยเด้ป้าดภารกิจที่แรกคือง่ายแต่ตอนนี้ยากขนาดเลยฝนตกกินเฮา
ได้แล้วได้แล้ว
เพิ่นเบิ่งแล้วบ่เพิ่นเบิ่งแล้วบ่ว้าว
เอาได้ไหม สวดเลยสาวปุ้ยแบบนี้
จวดจัดขนาดเลยเนาะ
สวดเลยโอ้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 ย
แตกอยู่บ่แตกกันอยู่เนาะเฮ็ดใด
ระยะระยะสาวปุ้ยระยะสาวปุ้ย
เอา พุ่นน่ะเบิ่งสาวพุ่นลุงเบิ่ง้
ระยะ โอ ยพูดนะ
งามขนาด
ลวกอกจ้ะพี่น้อง อันคือสีบ่ได้เด้อจ้ะต้องเอากลับไปเฮ็ดอยู่บ้านเนาะสาวปุ้ยนะ
โอ้ แม่นเปียกแห้งแล้ว
พูดแล้วพูดแล้วอันนี้ โอ้ย
ไม่ได้นำซะมันยากมันเปียกมาแล้วเฮา
เอาไปหั่นเลยบ่
ไม่ ดิ
<laughs> ฝึกผักกันเปียกหมดจ้ะพี่น้อง
เปียกมาเลยจ้า
โอ้
เฮ้ย
ยพูดแล้วเฮียอยู่ภาษาปุ้ยฮกอยู่บ่
หนาวบ่เนาะ บ่
บ่ปานใด
ขัดขั้วเอาไปนี่หันบ่เฮีย ไปเฮือนเฮาไปตาลุง มันบ่ได้แล้วมันหันแล้ว
ไปออกอยู่เฮือนน้องฝนตกมาเปียกพากันเปียกมันเด้อจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ
แม่นจ้ะ ไปไปปิดคลิปอยู่เฮือนพุ่นละเฮา
ไปปิดคลิปอยู่บ้านไปเบิ่งต่ออยู่บ้านเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
ไป บ่ไหวแล้ว เอาแป้งบ่นี่ แป้งก็บ่
พอฝนตกเด้อจ้ะ
มันทาแป้งบ่ได้เนี่ยนี่นะ มันไต่เฮาดิบัดนี้ไป
บัดมาเฮือนฝนเสา เบิ่งจ้ะพี่น้อง
เอาหมดแดงยามใดเป็นคนขาวตลอดพี่น้องจะเด้อ เป็นคนผิวขาว
ละลายอยู่เด้เนาะลวลงเมื่อกี้นี่โพดแล้ว
โอ้ย เล่นหนีก็บ่ทันฝนก็ได้พุ่นน่ะ
โอ้อยากได้สองสามห้างกันเด้เนาะ
เดี๋ยวเขาไปเอาใหม่มึงใหม่ก่อน มันนี่บ่ไหวแล้ว
บ่เอาเลยบ่
ฮะ
สองสามห้างกันนะสองสามห้างกันนะ
ต้องห้างใช้ยังสิไปอีกบ่นี่
ฮะเด้ฮะเด้ฮะเด้เออ
อยู่ใกล้นี่บ่
ฝนหยุดเลยเบิ่งพี่น้องจ้า เบิ่งเอาเบิ่งเอา
เดี๋ยวเทเลยบ่
เทเลยก็ได้เอา เทก่อน
โอ้โห
เอายังเอาแป้งใส่อยู่ได้จ้ะพี่น้อง
ว้ายใส่ก่อนได้ไหม พอได้เฮาได้พัดได้หยังได้สะ
เสร็จเลยเนาะ แม่น
เฮาบ่พัดบ่ทอดบ่เนี่ย
เอาเทลงไหม
เดี๋ยวโอ้น้องถือไม้อันนี้ดู น้องสาวถือไม้นี่ดู
ป๊าดทุปุ้ย
เอาน้องเอาน้อง
โอ้ยเอากลับด้านกันได้เลยนี่พูดนะพี่น้องจ้า พูดถาดบักไงเด้อจ้ะนี่พูดนะ
น้องอันนี้ก่อน
<laughs> บ่เทสองเทื่อจะในฝนตกหำแล้วสาวปุ้ยเนาะ
โอ้ แม่น
ป๊าดตัวนี้ได้หลายขนาดเลย บ่แม่นเป็นโลบ่สาวปุ้ยตัวนี้
โยมันไข่ใหญ่ได้เนี่ยได้โอ้แม่น
แม่นตึงขนาดเลย
โอ้ยมาแดงเฮาปลาที่ทุก
พูดนะ
ใหญ่กว่านั้น
เพราะว่าบ่ได้ตายเนาะออกอยู่ได้แล้วเนาะเอาดิ
แม่น เอาซาวใส่ก่อน อาจจะพอได้พัดได้ทอดได้พัดนะ <laughs> ควัดควัด
มา
จักเห็นอยู่บ่มืดคือหรือ
ว่าสิเศร้าก็ยังบ่เศร้าอยู่
ข้างอยู่บ้านข้างบ้านบ่เป็นหยัง
เห็นนกมีบ่สาวปุ้ย
จักมึงเนาะ
มีเนี่ยโอ้ยไข่ข้นสาวปุ้ยเอ้ยพุ่นน่ะ
บ่
โอ้เลือดๆเลยพุ่น
แม่นบ่ซะลุง
เห็นนี่บ่
บ่รู้บ่เห็นบ่ค่อยเห็น
ป้า ลูก ป้าสาวปุ้ยบ่เห็นติ
โอ้ยสาวลุงสุโลดเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นก็เห็นแหละตอนเอาลงมา
บ่ได้ซูมบ่
มันซูมอยู่แต่ว่ามันเฮาถ่ายขึ้นเทิงแล้วมัน
บ่ค่อยเห็นบ่
มันแสงมันไอ้นั่นน่ะ
ผู้ใดเห็นเนี่ย
มันมืด
ทางเอาโตดเอาโตดอยู่ เทิงบัดนี้เอาได้อยู่บ่บัดนี้
ทางไหนทางนั้นบ่
เนี่ยทางไปเทิงบ่ มีทางได้บ่ เขาสิเอาได้บ่เพิ่นนั่นแหละเพิ่นว่าเอาบ่ได้เพิ่น
จักเอาเท่าที่ได้แล้วมันเป็นต้น
ว้า จับปุ้ย
ฮะ
ลวดเลยวะ
มันบ่คือต้นปาล์มได้ต้นปาล์มมาฟันเอาง่ามันได้อยู่เด้
เนี่ย ว้า
อันนี้ก็สิได้แน่บ่ได้แน่
โอ้ย ว้าโคกลง
เป็นไง
เอาสิเอาได้เนาะ
จ้ะ หนู
เนี่ยทองหลาย
<laughs> อะไรมึงหนู
โอ้น่ะเรื่อยๆอยู่
มึงหนู
เห็นปะ
เห็น
เห็นปะโอ้
เห็นได้ไข่หล่นลงอยู่
กล่องลงจะไม่ได้ โอ้ย
เอาเป็นอะไร
อ้าวโอ้ตัวเหี้ยหลาย ทุกหลายพวก
เขากินอยู่พอดีมันก็
เออ เอา
โอ้ได้หลายขนาดนั้น
ปาดผมมันค้างอยู่ในใบตัวผู้ ใบค้างถัดไปได้สาวลุงมันหังบ่หาคือมีไข่
หางน้อย
ฮะน้อยๆนี่ไข่เต็มเลย
แม่นบ่กำลังบ่กำลังขึ้นกำลังขึ้นใหม่กำลังขึ้นใหม่เห็นแล้วเห็นแล้ว มันกำลังขึ้นใหม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เด้อ อ๋อถูกหกหลาย
ขากล้องเขาก็มาหักพอดีเนาะ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละมันดีดีดี
โอ้น้อยๆนี่ก็
นี่ทำไม่
มันกำลังที่เฮ็ดห้างเนาะ
โอ้ทำไม่ตัวนี้เด้อ
นี่ดีหางมดใหญ่อันนี้หางใหญ่อันนี้
ข้างบนข้างบน
ป้าเท่าสม
ข้างนี้ข้างนี้เดี๋ยวมึงก่อนนะ
เอาได้จะบอกอุ้ย
โอ้จักสิลงตรงไหนบ่นี่ไข่
เออของ
โอ้ยโอ้ยไข่
มันขาดเดียวปุ๊บเลย
ป้า เดี๋ยวเด้อ ป้า
ว้ายแม่นเฮียบ่ล่ะบ่
เฮ้ย หกหลายขนาดตัว
เฮียไหนได้ไหนเอาซะ
มันทุกน้ำเลย
อ้าย อุ้ยนี่คานี่คา
โอ้ย เดี๋ยวมันก็คาบขึ้นไปอีกเนาะ
เออ
ขาดไป บางคนคนใต้เขาเอา
ขึ้นข้างบนอีกซะลุง
นี่ป่ะ
บงกิ่งเออนั่นแหละมาอยู่นั่นแหละ
บางคนเขาคอยไว้แล้วเขาค่อยมาเอาคอยไว้หลายๆ
โอ้ยหกมัดนี่จะบ่เนี่ย
โอ้ย
โอ้
เอาเร็วๆบาดเบิ่งสาวลุง
ย โอ้ย
เขี่ยวลงมาด้วยจ้ะพี่น้องเบิ่งไข่ก่อนจ้ะคุณนะบาดไข่ยังเทิงเอาทางนี้ก่อนมึงนี่เอาไข่พุ่นนะ
โอ้ย เอาได้อยู่บ่
ว้าวเอาได้ต้องได้ได้แน่บ่ได้แน่กะ
จับเด้อ จับได้แม่นเด้อ
ได้แน่บ่ได้แน่กะเอา
เอา
บาดเบิ่งสาวลุง โอ้โห
โอ้โห โอ้โหโอ้ยจับไปบัง
คักขนาดเลย ว้าย
พุ่นนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นเบิ่งพุ่นเอาพุ่น
โอ้โห
ว้าว พุ่นนะ เดี๋ยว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 
สาวลุงอดทนไว้อดทนไว้สาวลุงอดทนไว้
หมดแล้วหมดแล้ว อือหือ
เจ็บปานใดก็อดเอา เพื่อของแซ่บ
ตกเจ็บพอด
แล้วก็โลแพงด้วย
เออ
ปาด
ป้าหกหมดพุ่น
100% ได้อยู่ 60%
อ้าว
ที่เหลือเหี่ยหมดแล้ว
เออไปไปไป
อย่าเผาเก็บทางเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
ไปก่อนไปก่อน จะได้เหี้ยหมดเลยสับปุ้ย กลับมาถึงบ้านแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
น้องเอาลงมาลูก
ได้แล้วอันนี้พุ่นนะ
โอ้ยมันคือเก่า
โอ้ยสับปุ้ยยกขึ้นจังหน่อยก่อน
โอ้ยเดี๋ยว โอ้โห
เหี้ยแล้ว
มันก็สะบัดยาก
หกแล้ว
มันบ่คือกระสอบนะ
ได้หลายคือเก่าจ้ะพี่น้องพุ่นนะ
เอาไปน้องอันนี้ก่อนเอาไปพูด
ป๊าดพุ่นนะ ได้บักหลายเลย โอ้ยเอาแป้งซะอีกสับปุ้ย
โอ้ย เดี๋ยวใจ
ไปทานน้องนิงบะ
มันหากินยากได้บัดนี้อยากซื้อ
แมน
บัดบ่มีได้อยากซื้อโลละพันมันก็บ่มีได้มันก็เขาก็มาไกลเขาอยากกิน
โอ้ แมน
พอดีค่ะ
หลายขนาดเนาะโอ้หมานอีหลีมื้อนี่หมานบ่ไม่เกือบ2 โลบ่นะสับปุ้ยเนาะ
อันนี้เอามาเปียกที่แรก
นี่จ้ะพี่น้อง
อันนี้เอามาเปียกที่แรกก็เลยแยกออก
แหย่ตอนฝนห้ามเลยอันนี้
เอออยากเปียกหน่อยจักหน่อยจ้านี่
นี่จ้ะ
อยากเปียกหน่อย
ก็อย่าดอกบ่เป็นอย่างดอกค่ะดิ งามคือเก่าเนาะ
งามคือเก่าจ้ะวะ
นี่
โอ้ยต้มเนาะ
ตัวนี้ไข่จังหน่อยเนาะ
ต้มแซ่บต้มส้มต้มแซ่บ
ไข่งามค่ะขนาดจ้ะพี่น้องเอาพัดสะปุ้ยบัดนี้ เลิกเสียเลิกให้เอ้ยพัดเอง
มันพัดไปอยู่บ่
เอาละโอ้ยสะออนคักเนาะสาวปุ้ยเนาะมันนี้หมานหมานก่อนคุณรอบเนาะสาวปุ้ยเนาะ
ที่เรียกว่าสิบ่เจ็บบ่ปวดแล้วฝนตกมากับมะเร็งไตขึ้นได้คือเก่าปวดคือเก่าโอ้ยหนู
คือเก่า คือเก่าคือเก่าคุณนะ แม่อะไรแล้วรุดออกเลยพอ
เสียดายที่นี่แม่มันนี่ มันสิพัดออกอยู่บ่ล่ะมันเปียกๆไม่รู้ หนาว
อ๋อเสือเปียก เอาจัดการบาสินี่
เสือเปียกเนาะเมื่อกี้นี่เห็นบ่เปียกเฮาแต่สีน้ำเงินนะ มันบอกบ่วะ
โอ้ค่ะดิค่ะดิ
โอ้ยมันกัดเฮา
ออกคือกันค่ะดิ ฮะเป็นจังไดสาวปุ้ยออกอยู่แล้วเนาะ
ใกล้แล้วจ้ะใกล้สิหมดแล้วใกล้สิหมดแล้ว
อย่างเหมือน
ลมหายใจนี่แหละจ้ะ
คน
ที่เป่านี่นะบ่แม่นแม่มันเด้
ฟ้าเต็มคอเลย มาเล่นของสูงเลยเด้มานี่เนาะสาวปุ้ยมาเล่นของสูงของฝนนะห้ำ
จ้าโอ้ยพุ่นน่ะเพิ่งไข่เด้อ
ฝนตกห้ำ ตัวนี้ใครได้บ่ค่อยเปียกปานใดเนาะ
จ้าอันนี้พอได้อะ
อีกถาดนึงอันที่เปียกถาดใหญ่ค่ะ
พัดกระเบกไฟตรงนั้น
แม่น บ่เอาเพิ่นบ่ได้ อย่าเพิ่นเอาก่อนเนาะสาวปุ้ย
เสียดายของแซ่บ ของแซ่บของแพง
พอแล้วพอแล้วเอาเลย พุ่นน่ะงามคือเก่าเนาะสาวปุ้ยเนาะพุ่น
สาว น้องเชี่ยวกวักลงดูลูก โอ้ย
ได้แล้วแหละได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วน้องได้แล้ว
พุ่นน่ะ
โอ้ยหาแต่ในเจ็บในปวดเท่านี้
เอา นี่อีกถาดนึงได้จ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ นี่อีกถาดนึง ที่สิตัวนี้ก็น้องสาวปุ้ยเนาะพุ่นน่ะ
เดี๋ยวบนอาเป้งเขาเต็มปวดอยู่
ป๊าเกิดเต็มถาดจ้ะพี่น้อง อันนี้ถาดใบใหญ่ได้จ้ะ
โอ้
ตัวหันถาดใบใหญ่เนาะสาวปุ้ยเอาตัวนี้บัดนี้
บเด้งกัด โอ้สาวลุง เดี๋ยวหูดอันนี้ออกก่อนพอดีเลย
หลายๆคือเก่า
หูดให้มันขึ้นมา
แต่เทอยู่สามเทื่อ
เทอยู่สาปาดเต็มติ๊ก
พุ่นน่ะ เอาพัดก่อนสาวปุ้ยเอ้ยตัวนี้อยากเปียกเนาะเอาแหย่ตอนฝนตกเนาะ
โอ้มันพัดยากเลยนี่สาวลุงเอ้ยเดี๋ยวลองมาก่อนเด้อ
พัดยากบ่ พัดเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง เป็นอะไร
พอแล้วมั้ง
ใครตัวเดียวนั่นบ่พอแล้วออกพอแล้วเอามาเทมาเท
โอ้ย โมเดลกกัดแห้งเลยเด้ เอาพอแล้วซะ
เอาได้แล้วได้แล้วโอ้นะ โอ้นะ
โอ้ย
งามคือเก่าเนาะสาวปุ้ยเนาะ
แม่นโอ้ย
ครบพร้อมบ่เอา
เฮียหมดเลย เฮียเนี่ยอันนั้นเนี่ย
ป้าหมานเข้าขนาดมันนี่
เต็มติ๊ก
อีกนิดนึงพี่น้องจ๋า
นี่แหละ สำเต็มแล้วไป
อีกนิดนึงเลย
โอ้ย
คน โอ้ย บ่ไม่ติด2
เอา
โลเนาะสาวปุ้ยเนาะโอ้หมานหมานหมานมื้อนี้พี่น้องจ๋าหมานคักขนาดเลย
มันต้องง่ายๆนักเด้
ปิดเนียนๆเลยคุณน่ะเกือบเต็มติ๊กเด้อจ้ะพี่น้องโอ้หมานคักเนาะสาวปุ้ยเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้โห
นี่จ้าสรุปผลงานเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเกือบเต็มติ๊กเนาะสาวปุ้ยเนาะคุณน่ะโอ้ยงามอยากบอกคืออยากบอกเลยเนี่ย
<laughs> กันย้อน
โซพี่
อยากโซอยากสะอวด
โซพี่โซน้องหลายหลายคักขนาดเนาะสาวปุ้ยเนาะ
โคขับครับ
ลึกๆจ้ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สำเนียจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมกับสาวรุ่งในเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้าที่เข้ามารับชม
โอ้ย มากัด
คลิปของบ่าวต้อมกับสาวรุ่งนะจ๊ะเนาะ ไปสาวปุ้ย
ไปเสร็จเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อละจ้าพี่น้อง
โอ้ยมาเด็กกัด
ไปแล้วไปแล้วผล
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยเมื่อยแล้ว หมานผู้น่ะปลากระตุกกับ3 4ตีเข่าไป
มานสุดๆเนาะ